ถ้าอายุ สี่สิบหก ยังจะสวยอยู่หรือเปล่าวันนี้มีภาพมาให้ดูนะ
อ
น่าจะยังสวยอยู่
ืมค่ะ
น่าจะยังสวยอยู่
น่าจะยังสวยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูเพราะว่าเมื่อวานไปสัมภาษณ์มาเองไม่ได้บอกว่าแค่สวยนะสวยมาก
ใช่ค่ะ อื
เหรอโอ้โหอยากเห็นอยากเห็น
ม
อ่าไปชมไปชม
ไปนะฮะติดตามรายละเอียดกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับบันเทิงยามเช้านะครับรู้ก่อนไก่ขันครับ
เมามันก่อนไก่โหเมื่อวานบุกไปที่แมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับเป็นสถานที่ที่พี่ปุ๋ยเดินทางมาเมืองไทยทีไรก็ต้องไปที่นี่แล้วก็เมื่อวานนี้ได้สัมภาษณ์พิเศษด้วยประเด็นน่าสนใจมากเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่ปุ๋ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวการเข้ามาช่วยเหลือน้องๆนะครับผ่านมูลนิธิของเธอก็คือ
โอ้โห
Angel Wing ซึ่งพี่ปุ๋ยเนี่ยยืนยันบอกว่ายังจะคงช่วยเหลือน้องๆที่ขาดแคลนการศึกทุนการศึกษาเนี่ยไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยช่วยเหลือแปดสิบคนแล้วเพราะอะไรเป็นพี่ปุ๋ยบอกว่าเพราะว่าการศึกษาเนี่ยนอกจากช่วยพัฒนาคนแล้วยังช่วยพัฒนาชาติด้วยถ้าเด็กไทยมีการศึกษาอนาคตของไทยก็จะดีด้วยดังนั้นก็จะช่วยเหลือต่อเนื่องนะครับ
ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อะไรล่ะ
นี่ลูกคนเล็กเหรอ
นี่น้องโซฟีลูกคนเล็กอายุสี่
อ๋อ
สามขวบเกือบสี่ขวบและสิบสองสิงหานี้อายุสี่ขวบนะครับเป็นลูกสาว
ครับ อ๋อ
นี่แหละเพิ่งเอามาโชว์ตัวผ่านสื่อก็เนี่ยว่องว่ายนะ
สอนความเป็นไทยหมด
สอนความเป็นไทยพี่ปุ๋ยบอกว่าไม่ได้แม้ว่าเราจะเป็น ลูกครึ่งฝรั่ง
ครับ
อยู่ที่อเมริกาคุณพ่อก็เป็นฝรั่งแต่ว่า เรื่องของความเป็นไทยการไหว้
อืม
การ อ่อนน้อมนอบน้อมรวมไปจนถึงเรื่องของการจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พี่ปุ๋ยว่าสำคัญต้องสอนให้ลูกได้รู้นะครับเมื่อวานนี้ประเด็นที่อันนี้คุณยายนะคุณยายแม่ของพี่ปุ๋ย
ครับ อืม ครับ
ก็เนี่ยแหละมา เกาะติด
ดู
การให้สัมภาษณ์
น่ารักอบอุ่นมาก
น่ารักไหม
อ่ะนี่ต้องบอกคุณผู้ชมหลายคนยังนึกถึงไม่ออกคุณพี่ปุ๋ยเราเนี่ยนางงามจักรวาลปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะ
น้องบีเกิดหรือยังน้องบีเกิดหรือยังสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เกิดแล้วค่ะ
พี่ปุ๋ยได้มงกุฎนางงามจักรวาลปีนั้นปีนี้นี่ครบยี่สิบห้าปีที่ได้นางงามจักรวาลเป็นไง
ครับ
สวยเหมือนเดิมไหมตอนนี้พี่ปุ๋ยอายุสี่สิบหกแต่ว่าหลายคนรวมไปจนถึงเมื่อวานนี้
เกิดมาได้สามขวบ
บอยได้ไปสัมภาษณ์พี่ปุ๋ยเนี่ย
สี่ขวบ
สวยเหมือนเดิม
ครับ
คือสวยสมวัยสวยกว่าวัยด้วยซ้ำคือไม่น่าเชื่อว่าสี่สิบหกตอนแรกคิดว่าแกสักประมาณสี่สิบ
อืม อืม
สี่แต่ไม่เมื่อวานพอถามไปถามมาสี่สิบหกแล้วโอ้โหก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเช้านี้ก็คือประเด็นที่ว่าเมื่อวานบอยก็ถามพี่ปุ๋ยถามไปถามมาสี่สิบหกแล้วโอ้โหก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเช้านี้ก็คือประเด็นที่ว่าเมื่อวานบอยก็ถามพี่ปุ๋ยถามตรงๆ
ครับ อืม ครับ อืม
ผ่านเวทีนางงามมา เป็นกรรมการเป็นเจ้าของตำแหน่งนางงามจักรวาลถามตรงๆรู้สึกอย่างไรกับการประกวดนางงามจักรวาลในยุคปัจจุบันบ้าง
ทำไมอะปัจจุบัน
พี่ อ่ะเต้นปัจจุบันเนี่ย เน้นขายเซ็กซี่ถูกไหมเน้นเรื่องของเอ่อโป๊อะพูดง่ายๆพี่ปุ๋ยให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่า
เออ
จริงๆตัวเธอเองเนี่ยก็ไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์มาพอสมควรและรู้สึก
คุยเลย
คุยเลยแล้วบอกว่าไม่ปลื้มนะกับการประกวดนางงามยุคใหม่เพราะว่าเน้นเรื่องของเซ็กซี่จนเกินงาม
ครับ
ความเป็นนางงามมันหายไปเยอะ
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าถ้าสมมติเธอมาเกิดยุคนี้เธอไม่ประกวดนางงามแน่ๆเพราะ
เพราะว่าลุคเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยคือถ้ามาให้ใส่นุ่งน้อยห่มน้อยบิกินี่คือ
เธอบอกไม่เอา
ไม่เอาเลย
และเธอก็ฝากไปถึงน้องๆน้องๆ
ครับ
ปัจจุบันที่อยากเป็นนางงามเพราะว่ายังต้องต้องยอมรับว่าพี่ปุ๋ยได้เป็นไอดอลนะเต้นนะ
อ่า หลายคนต้องยึดถือเป็นแบบอย่าง
พี่ปุ๋ยปุ๋ยรักเด็กเนี่ยเป็นไอดอลมากๆใครโตขึ้นมาสวยหน่อยก็บอกอยากเป็นนางงามแบบพี่ป๋อย
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปุ๋ยก็เลยฝากไปถึงน้องๆนางงามว่าจงเป็นตัวของตัวเองแต่
ครับ
เขาไฮไลท์นะ
อ่า
แบบไทย
อ๋อ
อย่ามั่นใจแบบฝรั่ง
อืม
ต้องมั่นใจแบบหญิงไทยเพราะถ้าคุณมั่นใจแบบฝรั่งปุ๊บฝรั่งซึ่งเป็นกรรมการจะไม่มองคุณเลย
ก็ก็มีอยู่แล้วทั่วไปฝรั่ง คือความเป็นไทยก็คือมีเสน่ห์อยู่แล้ว
ใช่ เสน่ห์ของความเป็นไทยจะทำให้คุณได้รางวัลจะทำให้คุณโดดเด่นบนเวทีเป็นพี่ปุ๋ยฝากไว้นะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ปุ๋ยยาวเลยนะครับตัดมาประมาณห้าสิบวิมาให้ชมกันมาให้ฟังกันเช้านี้ครับ
ครับ อืม ครับ
ปุ๋ยก็เคยคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนี้ถ้าเขาตามโปรแกรมสมัยก่อนเขาบอกไม่มีใครจะดูเขาบอกเราต้องทำอะไรที่ทันสมัยและเสื้อผ้าก็ต้องตามทันสมัย ปุ๋ยบอกก็แต่ปุ๋ยไม่กล้าถ้าปุ๋ยต้องประกวดสมัยนี้ปุ๋ยคงไม่กล้ายังไงน้องต้องรู้จักตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองมีความภูมิใจที่เราเป็นไทยเรามีประเพณีไม่เหมือนคนอื่นที่ปุ๋ยเห็นมาเห็นว่าน้องเขาอยากจะเป็นฝรั่งมากกว่าใช่ไหมตามฝรั่งถ้าอย่างนั้นเราเราจะไม่เราจะ เราจะไม่เด่นใช่ไหมเราต้องถือในสิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่นเพื่อจะเด่นเราต้องรู้ว่าเราเป็นไทย
คือความเป็นตัวของตัวเองนี่สำคัญ
ใช่แล้วก็ความเป็นไทยสำคัญไปไหนมาไหนยกมือไหว้ยิ้มแบบไทยนี่คือเสน่ห์ที่จะทำให้คณะกรรมการการประกวดนางงามมองด้วยปุ๋ยบอกว่ารู้ไหมว่าการประกวดนางงามยังมีความสำคัญอยู่เพราะว่าผู้หญิงนี่แหละจะเป็นคนที่ส่งต่อเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของชาติไปสู่ต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นนางงามไม่ว่าจะเป็นนางสาวไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เวทีไหนๆยังมีบทบาทอยู่ในปัจจุบันนี้และนี่คือ
อืม ต้องรักความเป็นไทยเหมือนน้องโซฟีเนี่ยนะ
ใช่พี่ปุ๋ยบอกว่าสอนลูกเสมอเรื่องของความเป็นไทยพูดภาษาไทยนะครับแล้วก็ทันทีที่มาถึงเมืองไทยต้องพาลูกๆไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปที่ศิริราชนะครับน้องโซฟีอายุสี่ขวบรู้จัก
เออเออ ครับ อืม อ๋อ
King of Thailand
อืม
ว่านี่คือนะครับกษัตริย์ที่คุณแม่เนี่ยเคารพรักที่สุดแล้วก็ปลูกฝังว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวนี่คือสิ่งที่พี่ปุ๋ยบอกว่านี่คือความเป็นไทยอย่างหนึ่งซึ่งต้องปลูกฝัง
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าลูกจะเป็นฝรั่งก็ตามพูดภาษาอังกฤษก็ตามแต่ว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยจะต้องไปถวายพระพร
เออชอนไปไหนอะไม่เห็นชอนชอนไม่มาวิ่งเล่นแถวนี้เหรอลูกคนโตอายุเท่าไหร่ละ
น้องเก้าขวบแล้วเต้น
เก้าขวบแล้วเหรอ
ใช่เห็นตั้งแต่สามสี่ขวบนี่แหละ
อายกล้องเงี้ยเหรอเมื่อวาน
อายกล้อง
อ๋อนะครับโตแล้วนะ
ใช่แล้วน้องน้องโซฟีโตขึ้นจะเป็นนางแบบนะเมื่อวานเมื่อวานนางโพสให้ดูด้วย
เหรอ โพสต์เหรอ
นางโพสเดี๋ยวถ้าเกิด
โพสต์ท่าไหนอะ
จะให้ฉันทำเหรอน่าเกลียด
<laughs>
น่าเกลียดแต่ว่าเห็นไหมพี่ปุ๋ย เห็นพี่ปุ๋ยแล้วเป็นไง
เออเออเนี่ยโซฟีเขาโพสต์ยังไง
เอออยากเห็น โซเฟียโพสอ่ะ
พอเถิดแล้วเราดูที่นายเอง
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสองสามต้องไปโพสอย่างนี้
สาม
เอ
อ่า
คงโซฟีโพสต์คงน่าดูกว่านี้
อ
ใช่แต่แกก็ทำไม่ใช่ ไอ้เขาวิจารณ์ เป็นไงพี่ปุ๋ยอายุสี่สิบหก
เป๊ะ
สวยมาก
สวย
อืม
ค่ะ
เป๊ะมะ
สวยเป๊ะมากเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อ่า
เลยนะฮะ
ไม่ต้องพึ่งคลินิกไหนนะฮะเป๊ะเวอร์เนี่ย
โอ้เจ๋ง
ใช่
พี่ปุ๋ยอันนี้เป๊ะของจริง
จริงๆ
ค่ะ
เขา
นะฮะ
นะฮะ
บอกพี่ปุ๋ยบอกสวยจากข้างในพี่ปุ๋ยต้องคิดบวกค่ะ
อ่า นะครับอ่ะไปยินดี